สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อเดิม revo ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยางดันลอป สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ เป็นปี ยี่สิบ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางใหม่นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จะมีล้อใหม่ป้ายแดง ออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายชุดเลย สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า สามารถกดเข้าไปสอบถามในเพจร้านได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่าง YouTube นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ